สวัสดีครับ ผมสุรพลศรีวัฒน์ นครศรีธรรมราชครับ วันนี้วันที่ 29 เดือน มีนาคม ครับ 2564 ครับ วันนี้มาเยี่ยมนะครับ ผู้ป่วยที่ป่าพยอมนะครับ ก็คือนาคอง ที่ผมเคยลงคลิปไว้เมื่อก่อนนะครับ ที่ว่าผมนะครับนาคองมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ นาคองเป็นยังไงบ้างตับโดนตับเหลือปลายหนึ่ง นะครับตับเหลือซีกหนึ่ง
มัน ไปฉีก
แล้วก็ถุงน้ำดีโดนตัดลำไส้ก็โดนตัด แล้วก็เป็นสะเก็ดเงินด้วย เป็นหลายโรคครับ แล้วก็ได้ใช้หลินจือคู่นี้ใช่ไหมนะกอง
มัน
หลินจือคู่นี้ครับ ดูแลสุขภาพมา ก็หลายเดือนนะครับ 5-6 เดือน
หลายเดือน หลายเดือนแล้วเลย
ดีขึ้น
6 เดือน
ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้
อืม
ปกตินะกองนะ
ดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นมาปกติเลย
เออปกติ
ไปเช็คแล้วไม่มีอะไรตอนนี้
ถ้าว่า ไม่
ปกติหมดสามารถลบมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือ กินนะก็กินตักเต่าได้ส่วน ตักคิดเป็นเงินตัก
ประมาณ30,000
ประมาณ3 เบิร์นนะครับ
ประมาณ 30,000
คิดเอาเองครับนะนี่คือเคสผู้ป่วยตับเลือดเสกหนึ่งตุ้งน้ำดีตุกตัดลำไส้ตุกตัดนะครับป้อมไปไหนไม่รอดหนังนอนอยู่บนแคร่เนี้ยครับ นะแคร่นะ
ว่าเดินออกจากในบ้านออกวันนี้ไม่ใช่โรดไม่ใช่ถึงมันบอกไอ้เตี้ย
ครับ เดินไม่รอด เดินไม่ถึง จากแคร่นี่ไปประตูบ้านไม่ถึง
เออ
นะไม่ใช่ถึง10 เมตรนี้ครับ เดินไม่ได้เมื่อก่อนนะ แต่ทุกวันนี้ นะครับทำงานได้ทุกอย่าง
อืม ประมาณได้อืม
นะครับตัดหญ้าวัว
ยังเลี้ยงวัวได้เนี่ย
อย่าง เลี้ยงวัวได้ตัดหญ้าวัวได้ไปทำงานได้หมดกับตอนนี้นี่คือเคส
เสียตัว
น้ำหนักก็คงตีแล้วเต่าเดิมไม่ใกล้แล้ว
ตัวอย่างนะครับ จากการจ่ายลิ้นจือนะกองจ่ายลิ้นจืออย่างเดียว
น้ำหนัก ห้าบุกเลยห้า
เออ
นะครับไม่ได้กินอะไรอื่นเลยนะกองนะ
มัน 54เกเร 55เด็กไม่ป้าตัดเนาะ
ไม่อันนี้ไม่
ไม่กินอะไรอื่นกับนะครับนี่ซึ่งตอนนี้ไปเช็คหมอว่าปัดปือมั้ง
ก็บอกว่าปกติ
ปกติหมดแล้วนะครับนี่ไปเช็คที่หมอ
มัน
ไปเช็คที่หมอนะครับนี่คือเคสตัวอย่างให้ชัดเจนในเชื่อมั่นนะครับคนเด
ไปจากป่าโยมันก็ว่าเป็น
ตับเข่ง
ตับเกง
ไปยอมตับก็ว่าตับเข่ง
ซึ่งอยู่ตั้งเดือนใดนะไปหมอ
พอเดือนหนึ่งไปหมอเขาว่า
ก็ว่า
ไม่มีเลย
ไม่มีไร
ปกติเนี่ยกับการเช็คของหมอก็อย่างว่ามันตรงเม็ดนะบางทีผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คหลายๆที
ปกติ เออก็ว่า
นะเช็คหลายทีครับ
ไป
นะตรงนี้มันพยานเราเองนะครับนี่นะก็ได้ใช้ตรงนี้มาดูแลมาตลอดนะครับผม เอาไม้กินยามดนะกล้องไม่คาดแม้แต่เบอร์เดียวนะแต่การกินก็นะกล้องก็กินแก่
อกเม็ด
6 เม็ดเช้า6
ออกเม็ด
เม็ดเย็นเองครับ นะแต่คู่หมานะกล้องนะ
อืม
ขวบคู่หมากับแล้วก็
โอ้มั่งนี่ข้าวอีกอะ
ตอนนี้กินข้าวได้หมดนะ
กินได้
กินเบื่อยุ่งนู้
นะทุกวันนี้ดีขึ้นหมดนะครับเนี่ยคือตรงนี้เพราะฉะนั้นมั่นใจนะกล้องนะ
ต้องบังคับ อืม
นะกล้องอยากแนะนำบอกคนอื่นที่ไม่มั่นใจในการดูกินลิ้นจือนี่ ชวนเขากินลิ้นจือนี่นะกล้อง
ลองตดลองเลย
ต้องทดลองนะครับ
นะมันต้องตดลองไม่ลองไม่รู้
อย่าเสียดายตังค์นะ
มัน
จริงๆหน้ากล้องนี่
จุดเดียวกับรูนี่
จุดเดียวจุดนี้เนี่ยกับหน้ากล้องบอกว่าโรพ้นแล้วกับนะครับ
ไม่จุดเล็กนู้
จุดเดียว
จุดเล็กนั่น
จุดหนึ่ง
เหมือนคนกินตัวเล็กนี่
เออจุดเล็กรูพ้นเลย
จุดหนึ่งกระโรพ้นนะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่าบอกว่าให้แค่รู้ว่าดีขึ้นแล้วก็กินต่อเนื่องกับนี่คือหน้ากล้องนะครับ
ไม่ไม่รู้ไปไหนเลย รู้ ว่าดี อันนี้เรา
นี่เป็นเคสตัวอย่างชัดเจนครับตรงนี้จัดหน้ากล้องนะ
คิดว่า อืม
การันตีได้ว่าหน้ากล้อง
เออจุดเดียวรู้พ้นเลยว่าอีดี
ชุดเดียวโรพ้น
อีได้พ้นไม่ได้พ้นจุดเดียวรู้
นะครับ นี่ผมเคยบอกนะกล้องว่าชีวิตและชีวิตก็คือนะกล้องไม่ใช่คนว่าคนฐานะรวยและไม่ใช่นะครับนี่อยากบอกคนที่มีเงินให้รู้นะกล้องครับคนบ้านๆนี่นะครับตำหน้า ตัดยางเล็กน้อยนะครับเลี้ยงวัวอาชีพก็บ้านเรานะครับคนป่ายอม
อืม
ก็ไม่มีไม่ใจว่าฐานะและจะดีมากแต่ว่าให้ความสำคัญกับสุขภาพใช่ไหมนะกล้อง
ไอเรา มัน
เราว่าเรามีชีวิตเดียวนี่ครับ ไม่ใช่แม่ข้าวชีวิตนะคนเนี่ยชีวิตเดียวกับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของเราไว้ดีนะครับนี่คือเคสนึงตัวอย่างนึงจัดเจนมาครับ ต้องขอบคุณมาครับ
คิดแล้วว่าไม่รอดเนี่ย
กับนากล้องบอกว่าไม่รอเดี๋ยว
ช่วงนั้น ไม่เออคิดว่า
บอกเอ็นแต่ข้าวบอกน้องบอกลูกบอกเมียหมดแล้วอ่ะ
บ่บอกลูกบอกหลานบอกน้องเลยนี่
รำกันต่างโป้ต่างเมียแล้ว
ล่าเร็วนะ
เออ
บอกล่าเร็วครับแต่ว่าสุดท้าย
นอนนอน
บอกน้องๆบอกทุกคนเลยว่าปีร่วมไม่รอดเออ
นอนเล่แต่บนเรื่องนี่นอนเล่แต่บน
เนี่ยครับ
วันเนี่ย
นะ
ก็คิดแล้วว่านอนว่ามีใครอยู่บนนี้พวกกว่านอนคิด
ครับ นะคิดจะฆ่าตัวตายเลยนั้นนะเนี่ยครับคนเรานะครับคือไม่อยากให้คนกลางหลังเป็นภาระนะครับนี่คือตรงนี้แต่ว่านาก้องกินตอนเล็กๆไม่ค่อยมั่นใจแต่มี
เรื่อยเปื่อย เออคิด เรื่องนั้นเนี่ยคิดแต่เรื่องตาย มัน ว่า
ภรรยานาโค้งเลยบอกว่าถ้าเธอมาเร็วกินในเม็ดบังคับทุกบังคับตอนนั้นนะก็กินแล้วมันเจ็บ
มัน เจ็บ
อย่าทุ่มกินในเม็ดสุดท้ายบอกกินเม็ดนะครับมันเริ่มเห็นผลกันนี่นั่นแหละกับการกินลิ้นจือ
ก็กินสัก10วันได้มันเจ็บแต่ว่าเหมือนนี่ตุ่มจริง
เพราะฉะนั้น เจ็บ นั่นแหละครับ
เจ็บจริงอ่ะ